สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูลสปอร์ตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน
มาพบกับช็อตนี้พี่เคลียร์นะครับประจำวันนี้นะครับคงเป็นช็อตไหนไม่ได้ที่หลายคนสงสัยกันเหลือเกินนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับเชลซีซึ่งผลเนี่ยจบลงด้วยชัยชนะของเชลซีสองประตูต่อศูนย์ประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งจากทางฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แฟนบอลพวกเขาข้องใจมากก็คือจังหวะประตู สองศูนย์ ครับที่เป็นจุดโทษมันไม่ใช่ไม่ได้ข้องใจเรื่องของการฟาวล์แต่เป็นข้องใจว่าทำไมไคฮาแวร์ตซ์ที่ยิงจุดโทษพลาดไปแล้วถึงได้ยิงใหม่อีกครั้งวันนี้ช็อตนี้พี่เคลียร์จะมาเคลียร์ให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะครับโดยในจังหวะดังกล่าวนะครับไคฮาแวร์ตซ์ได้ยิงจุดโทษเพื่อให้ทีมเนี่ยขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ซึ่งจะทำให้สกอร์รวมเชลซีนำดอร์ทมุนด์เป็นสองประตูต่อหนึ่งโดยครั้งแรกนะครับฮาแวร์ตซ์วิ่งเข้ามายิงจุดโทษปรากฏว่ายิงไปชนเสาแล้วดอร์ทมุนด์ก็เคลียร์ทิ้งออกไปได้ทุกคนคิดว่าจบครับสกอร์จะยัง หนึ่งศูนย์ เหมือนเดิมรวมสองนัดก็ยังเสมอกันอยู่เกมก็จะยังตึงอยู่โอกาสเข้ารอบก็ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่แล้วนะครับผู้ตัดสินนะครับกลับชี้ให้ไคฮาแวร์ตซ์ยิงจุดโทษอีกครั้งหนึ่งครับสาเหตุเพราะว่ามีผู้เล่นของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และผู้เล่นของเชลซีเนี่ยวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่เท้าของไคฮาแวร์ตซ์ที่เป็นคนยิงเนี่ยจะสัมผัสบอลทีนี้ก็เลยเกิดคำถามดอร์ทมุนด์ก็มองว่าเฮ้ยเชลซีก็วิ่งเข้าไปอ่ะทำไมต้องยิงใหม่อ่ะในเมื่อดอร์ทมุนด์วิ่งก็จริงแต่เชลซีก็วิ่งเข้าไปเหมือนกันทำไมถึงให้ยิงใหม่ทีนี้นะครับต้องบอกว่ามันไม่ใช่การตัดสินที่ผิดพลาดมันไม่ได้มีการรับงานอะไรแต่อย่างใดหรือ วี เอ อาร์ ทำร้ายดอร์ทมุนด์ไม่ใช่อย่างนั้นครับเพราะว่าเมื่อเราไปกางกฎกติกาฟุตบอลนะครับที่ระบุเอาไว้โดยสหพันธ์ผู้ควบคุมกฎกติกาฟุตบอลหรือ ไอ เอฟ เอ บี ครับระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าในการยิงลูกจุดโทษนะครับถ้าในกรณีที่ผู้เล่นนะครับของทั้งสองทีมเนี่ยเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนที่คนยิงเท้าจะสัมผัสบอลเนี่ยให้ถือว่าเป็นโมฆะครับต้องยิงใหม่ไม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าถ้าเข้ามาทั้งสองทีมนะครับถือว่าต้องยิงใหม่ครับแต่ในกรณีกลับกันถ้าเกิดว่าเป็นแค่ฝั่งเชลซีที่วิ่งเข้ามานะครับอยู่ฝ่ายเดียวนะถ้าเป็นเชลซีวิ่งเข้ามาอยู่ฝ่ายเดียวแล้วฮาแวร์ตซ์ยิงไม่เข้าเนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าไม่ต้องยิงแล้วนะครับก็คือยกประโยชน์ให้จำเลยไปเลยก็คือว่าเป็นการฟาวไปแต่ว่าอันเนี้ยเข้ามาสองฝ่ายทั้งดอร์ทมุนด์ก็เข้ามาฝั่งเชลซีก็เข้ามาฉะนั้นก็ต้องยิงใหม่สมมุติเล่นๆนะครับสมมติว่าเกิดฮาแวร์ตซ์เนี่ยยิงเข้าไปเนี่ยก็ต้องยิงใหม่เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาสองคนเนี่ยคือยิงใหม่ในทุกกรณีนะครับซึ่งเคสนี้ก็ทั้งเชลซีก็เข้ามาทั้งดอร์ทมุนด์ก็เข้ามาก่อนที่ไคฮาแวร์ตซ์จะยิงมันก็เลยต้องให้ยิงใหม่และสุดท้ายไคฮาแวร์ตซ์ก็สังหารเข้าไปเป็นประตูชัยให้เชลซีชนะดอร์ทมุนด์ สองศูนย์ เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จนะครับนี่จังหวะนี้แหละครับที่หลายคนข้องใจเราเลยนำมาเคลียร์ให้ในช่วงของช็อตนี้พี่เคลียร์ครับ
สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูลสปอร์ตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน